เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Libre นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาสรุปดราม่าทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าหมีไปติดงานเกมอื่นก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับ ก็ถือว่าหมีโชคดีไปสักนิดนึงนะ การดราม่าครั้งนี้มีอะไรบ้างก็คือเขาแก้โจทย์ครับ มีคนเปิดบอทโอ้โห ขาย M เยอะมาก ซึ่งจะบอกว่าเกมนี้ M ขายแพงมากนะ M วันแรกๆอะ600 ตอนนี้เหลือ M ละ100นะครับ ซึ่งก็มีราคาที่ดีมากหลายคนเขาก็เปิดหลายจอไปขายคนไง ทีนี้เขาก็เลยแบบ มาแก้ทางนะครับ แต่วิธีแก้ทางนี่โหดมากนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตรวมกระทู้หลักๆในบอร์ดแล้วกัน แต่บีไม่ขึ้นชื่อแล้วกันเนาะ ไม่อยากดราม่านะครับ ยอดขายมันตกคนหันไปซื้อ M ผู้เล่นกันเองแม่งโหดจัดเลย ก็คือตอนนี้ M มันจะขึ้นเพราะว่าเราจะซื้อขายผ่านตลาดต้องซื้อ pass ครับ เดี๋ยวมีขึ้น pass ให้ดูก่อน ซึ่งคนขายกันเนี่ยแค่ 8 วันเองนะ ตอนนี้ไปแล้วเร็วมากนะ เป็นอะไรที่ไวเกินไป ซื้อขายของในตลาดครับ ต้องมี pass 23 ดอลลาร์ ตกประมาณ 800 กว่าๆแล้วมันไม่ได้ซื้อแล้วจบนะ pass เดียวมันคือการซื้อ 1 เดือนครับ เพราะนั้นเพื่อนๆจะเล่นเกมนี้ ก็คือจะต้องเสียรายเดือนก็คือ 800 บาทนะครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อขายก็ได้ โอ้ไม่ได้แล้วครับ ซื้อขายนี่คือแบบเกมปัจจัยหลักของเกมนี้เลยนะ คือคนจะขาย M คนจะซื้อของในตลาดก็ต้องซื้อ pass นะครับ มันก็เลยมีดราม่าตรงนี้นี่แหละครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมรับ 3M รวมภาษี อันนี้คือก่อนที่จะมีการปรับ pass นะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ปรับ pass ไปแล้ว M ก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าใครจะขาย M ต้องเติม 800 บาท เพราะฉะนั้นราคา M ยังไงก็ต้องขึ้นนะครับ เดี๋ยวมีเลี่ยงไปเลยแล้วกันเนาะ M จะขึ้นไหมครับเนี่ย ต้นไม้ถอดตังค์ไม่ฟรีแล้วนะ ซื้อขายต้องมี pass 800 ขึ้นแน่นอนครับ 100% เลย ขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้ สายฟรีสายเติมน้อยอยู่ได้หรือเปล่าเกมนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ว่าอยู่สายขาย M หายไปไหนครับ หมดตลาดเงียบเพราะอัปเดตใหม่นี่เองแย่จัดก็อย่างที่บอกแหละ <laughs> สายฟรีสายเติมน้อยเหมือนแบบว่าต้องมาตั้งเติมเดือนละ800 แล้วเกมนี้ M หายากนะ ถ้าเป็นช่วงแรกหายากครับ เป็นเกมแรกเลยสินะที่เปิดมาถึงอาทิตย์พัง ตอนนี้ทั้งหมด 8 วัน จะมีเล่นแค่วันแรกวันเดียวเองวันอื่นหมีไม่ได้เล่นนะ คือต้องบอกว่าเกมนี้เคยเปิดมา2รอบแล้วครับ แล้วก็ปิดไปแล้ว นี่คือรอบที่3 ก็ ทำไมเขาทำอย่างนี้ก็ไม่รู้หมีก็ไม่เข้าใจอ่ะมีคนสรุปเรื่องราวให้นะครับ พิมพ์ไปแบบนี้ได้ไหมมันไม่ได้ไล่แค่สายฟรีนะคือทำแบบนี้เล่นจริงๆก็ขายไม่ออกอย่างเซ็งเมื่อเช้าที่เพิ่งเติมไปเขาเหมือนพี่เขาจะเติมเยอะด้วยนะครับ ต้นไม้เงินย้ายออกมาหน้าแรกให้รำคาญเล่นแต่กลับใช้ pass ข้อที่2ตลาดใช้ pass ถ้าจะซื้อของคือบ้าไปแล้ว คือเสน่ห์เกมนี้มันคือการซื้อขายของในตลาดจริงๆนะเพราะว่าเกมมันบอกอยู่ว่า NFT ถูกไหมมันก็ไม่ควรทำอย่างนี้นะครับกดจะเลิกตอนแรกคืน 90% ใช่ป่ะตอนนี้คืน 10% ก็คือซื้อไปมีหักและหักแรงด้วยนะไม่ได้หักเบาๆด้วยนะครับ ปรับเรื่องเชิญเพื่อนอันนี้ก็รับได้แต่ว่าคนมันก็ปั๊มกันเยอะอะเนาะเขาอาจจะมาแก้ทางคือถ้าเกิดถามหมีนะถ้าจะแก้ทางได้อาจจะแบบคิดแค่เดือนละ pass แค่200ก็พอถ้าถามหมีอันนี้คนจะเล่นเยอะหน่อยถ้าเล่นละ800โอ้โหหมีว่านับคนเติมได้เลยถ้าไม่รักจริงอะ RO Libre เกมนี้มาโดนคำสาปหรือไงทำไมทีมงานจัดการอะไรแปลกๆตายมา2รอบที่รอบที่3อะนะอันนี้ก็บอกได้เลยครับว่าอยู่ที่ทางทีมงานจะจัดการแล้วนะตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ มองในแง่ดีก็กันคนปั๊มตัวเด็กมาทำตลาดพังแต่ pass แพงเกินนั่นแหละมันแพงเกิน800ครับประมาณสัก200บาทอะทุกคนจะได้แบบเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคมีสรุปดราม่าเรียบร้อยหมดแล้วเผื่อใครมีคำถามอะไรหรือว่า อยากรู้ว่าตอนนี้คนเล่น Ragnarok Libre อะมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับสำหรับเรื่องนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนเผื่อมันจะทำให้ดีขึ้นเผื่อทางทีมงานเข้ามาอ่านโอ้โห800บาทมันแพงไปสำหรับเมืองไทยใช่ไหมอาจจะปรับเหลือ200บาทก็ได้นะครับ จริงๆมันก็ดีนะพูดถึงอ่ะมันก็กันพวกแบบคนเปิด100จอขาย M ใช่ไหมแต่ว่าในส่วนนี้ก็คือผู้เล่นมันทุกคนมันกระทบกันไปหมดไงถูกปะ อย่างบางคนเล่นเอาสนุกตายแล้วเติมเดือนละ800ถึงจะซื้อขายแล้วซื้อขายเกมนี้มันคือระบบ 90% เลยนะจะซื้อของซื้อทำอะไรอยู่ในตลาดหมดเลยครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะก็ลองทิปก็ฝากทางทีมงานลองพิจารณาดูแล้วกันครับ ส่วนตัวหมีคงไม่เล่นนะเพราะว่า หมีเห็นมันเป็นอย่างนี้แล้วแล้วก็ ช่วงวันแรกๆหมีดันไปติดงานเกมอื่นเขาจ้างอะนะก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยผู้เล่นทุกคนแล้วกันสำหรับ Ragnarok Libre ไม่รู้ช่วยไงก็เนี่ยแหละครับมาหูตาหูส่องช่วยผู้เล่นแล้วกัน อยากฟังเสียงผู้เล่นที่เล่น Ragnarok Libre มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยหน่อยครับว่า ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับ